รักคน5แบบนี้เหมือนเรารักคนผิดไปทั้งชีวิตนะคะ ซึ่งทั้ง5แบบนี้บางทีเราไม่ได้เห็นเขาในเวลารวดเร็วนะคะ มันอาจจะแบบมาเห็นตอนช่วงหลังคบกันไปแล้ว6เดือนหลัง1ปีหลัง3ปีให้หลัง5ปีให้หลังอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีแบบสัญญาณบางอย่างเตือนเราตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์เนาะเป็น red flag นะคะ ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นอ่ะเขามีอาการแบบนี้บางทีเนี่ยต้องแบบหยุดทบทวนก่อนว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ของเราหรือเปล่า เพราะบางทีมันอาจทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ไปแล้วหมดความสุขได้เหมือนกัน แบบแรกก็คือคนที่เขาไม่เคยให้เกียรติใคร เขาไม่ให้เกียรติคนอื่น อันนี้ครูว่ามันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์เนาะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่นึกจะเหวี่ยงจะวีนตอนไหนก็ได้ นึกจะพูดยังไงกับคุณก็ได้ นึกจะพูดจาแรงๆ โดยที่ไม่สนใจว่าคุณต้องอายคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบเบรกความสัมพันธ์นั้นไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับเขาหรืออย่าเพิ่งตกลงปรงใจไปทำอะไรที่มันเหมือนเป็นการผูกมัดตัวเอง เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ไปนานๆอ่ะบางทีเขาอาจจะเป็นหนักกว่าเดิมไง เพราะว่าอาการแบบนี้มันจะแรกๆอ่ะอาจจะแบบมีการปิดบังเอาไว้บ้าง แต่หลังๆเนี่ยมันจะออกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นดูซิว่าเขาเป็นคนที่ให้ความเกรงใจเราให้เกียรติคนอื่นหรือเปล่า ถ้าสิ่งนี้ไม่มีอยู่ในตัวเขาอย่าเพิ่งซีเรียสกับความสัมพันธ์ ข้อที่2ค่ะ คนที่ไม่มีความซื่อสัตย์กับคุณนะคะ ซึ่งจริงๆสิ่งนี้เราสามารถสังเกตได้จากหลายๆมุมนะ เช่นในเรื่องของการใช้เงินก็ได้นะคะ ดูว่าเขาเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมากับเราหรือเปล่า หรือว่าแบบมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรหรือเปล่านะคะ หรือในเรื่องของการคบคนอะไรเงี้ยมีการแอบคุยซ้อนหลายๆคนคบเผื่อเลือกหรือเปล่า สิ่งทั้งหมดนี้มันบ่งบอกถึงความซื่อสัตย์ถูกไหมจริงๆอ่ะความซื่อสัตย์อ่ะมันคือความเขาเรียกว่าการเอาชนะใจตัวเองนะ บางทีอ่ะถ้าเกิดว่าเราไปหาในคนที่ไร้ราคาเราจะไม่เห็นตรงนี้ ทีเนี้ยคนกลุ่มนี้ที่เป็นความซื่อสัตย์เนี่ยเกณฑ์มองว่าเขาจะสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ เอาชนะความอยากดีอยากได้อยากเป็นได้ในทางที่มันผิดศีลธรรมอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเขาเรื่องนี้ด้วย เพราะถ้าเกิดเราพลาดนะคะไปเอาคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์เนาะมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยบางทีคุณอาจจะทุกข์ใจไปอีกนานแสนนานเลย ข้อที่3ค่ะ คนที่ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ ซึ่งเราสามารถมองได้จากการใช้ชีวิตของเขาเลยนะคะว่าชีวิตของเขามันเต็มไปด้วยปัญหาที่เกิดจากตัวเขาเองหรือเปล่าได้บอกว่าเช่นปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องการใช้เงิน ปัญหาเรื่องการคบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาหาเขาโดยปัญหานั้นเกิดจากตัวเขาเป็นคนทำเข้ามาเนาะอันเนี้ยก็ดูได้นะว่าถ้าเกิดเขามีสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดจากการที่เขาไม่มีความรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเองครูเกรซเห็นหลายคนเลยนะที่แบบมันจะดีจะดีอยู่แล้วอะเรียกว่าชีวิตมาโอเคมาหมดแล้วอะบางคนมาตกม้าตายกับการที่เลือกคบเพื่อนหรือบางคนมาตกม้าตายกับการที่ขาดวินัยในตัวเอง บางคนมาตกม้าตายกับการที่ไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองต้องทำอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะว่าเวลามาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะเขาอาจจะผลักภาระนั้นทั้งหมดมาที่คุณก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเรื่องนี้ด้วยนะคะ ข้อที่4ค่ะ คนที่ไม่รักอนาคต คนไม่รักอนาคตคือคนที่มักจะประมาทในการใช้ชีวิตเรื่องนี้เราก็ต้องดูเขาเหมือนกันนะ <laughs> ว่าเขามีแบบแววส่อไปในทางนี้หรือเปล่าแบบคิดอะไรมักจะคิดตื้นๆนะคะ หรือว่าไม่คิดทบทวนให้ดี สมมุติจะตัดสินใจทำ ธุรกิจอะหรือว่าคบใครหรือว่าออกไปเผชิญกับชีวิตในรูปแบบของเขาอะแล้วเราเห็นได้ชัดว่าชีวิตของเขาเขาไม่ค่อยคิดทบทวนให้ดีๆหรือเป็นคนที่ไม่ระมัดระวังอะไรเป็นคนใช้ชีวิตแบบประมาทมากๆอะไรเงี้ยครูว่าอันเนี้ยคุณอาจจะต้องยั้งคิดนิดนึงว่าบางทีเนี่ยเวลาเราใช้ชีวิตคู่ด้วยอะค่ะเราก็อาจจะต้องตกไปเป็นภาระกับเขาตรงนั้นที่ต้องรับผิดชอบความเดือดร้อนวุ่นวายที่มันเกิดจากการที่เขาไม่ระมัดระวังตัวเองนึกออกใช่ไหมคะเรื่องนี้ครูว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับอนาคตมากเลยนะเราอ่ะจะมาเห็นคนลักษณะแบบนี้จากการที่เราต้องดิวด้วยนะต้องพูดคุยด้วยต้องปฏิสัมพันธ์ด้วยต้องมีเวลากับเขาเราถึงจะเห็นวิธีคิดของเขาเห็นการตัดสินใจของเขาเห็นมุมมองเห็น mindset ของเขาว่าเขาสามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่ทำเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองหรือเปล่าเก็ตไหมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วหลายคนก็มักจะพลาดนะคะไปเลือกคู่ชีวิตที่ไม่ค่อยรักอนาคตตัวเองแล้วก็เป็นปัญหานำความวุ่นวายมาให้คุณด้วยข้อที่5ค่ะคนที่ไม่ได้รักคุณนะคะอันนี้สังเกตง่ายมากเลยคนที่ไม่ได้รักคุณคือคุณจะรู้เลยว่าเขามักจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของคุณไม่ค่อยเห็นคุณเป็น priority แรกๆนะคะนึกอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่บางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆอันนี้แสดงว่าเขาก็ไม่ได้รักเราคนที่รักเราอ่ะเขาอยากเห็นเรามีความสุขนะคะอยากเห็นเราได้ดีอยากเห็นเราประสบความสำเร็จอยากเป็นลมใต้ปีกให้กับเราในยามที่เราท้อเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือคนที่รักและเมตตากันจริงๆถ้าเกิดคุณไม่เห็นสัญญาณนี้ก็ให้รู้ไว้เลยว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้รักเราก็ได้นะคะทั้ง5ข้อนี้เนาะเป็น5ข้อที่ครูเกรซอยากจะให้พวกเรานะคะกลับไปทบทวนกับคู่ของเราดูว่าเขามีอาการประมาณนี้หรือเปล่าเพราะบางทีถ้าเกิดเราตัดสินใจเลือกคนทั้ง5แบบนี้มาเป็นคู่ชีวิตอาจจะเป็นการคิดผิดไปทั้งชีวิตของเราเลยก็ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูเกรซด้วยนะคะแบ่งปันความรู้นี้กับเพื่อนๆของพวกเราทุกคนด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ